ควายไหมพี่ ควายไหมครับ ควายไหมครับ ควายเปล่า ควายเปล่าครับ ควายไหมครับ ควายครับควาย ควายขึ้นรถเลยครับ ควายเปล่าครับ ควาย ควายเปล่าพี่ผู้หญิง ควายขึ้นรถเลยพี่ เออ ควายเปล่าครับ ควายขึ้นรถเลยครับ พี่ พี่ ควายเปล่า ควายเปล่าพี่ ควายเปล่า
คุณว่าไงนะ คุณหาว่าผมเป็นควายเหรอ
ฮะ เปล่าพี่สะพานควาย
คุณหาว่าผมเป็นสะพานควายเหรอ
ชิดในหน่อยพี่ ชิดในหน่อย เออ
วัฒนธรรมใหม่ของคนไทย ทางเดียวกันไปด้วยกัน ประหยัดน้ำมัน นี่สิหารสอง